เป็นเงื่อนไขว่าท่านเขาก็จะได้คือเจ้าว่าท่านว่า เยี่ยมคือว่าให้ฟังพันโลของเรา
ครับ
ฮัลโหล
อยากได้คือพอไปเอาหลังไงก็พอได้เยี่ยมบาท ถ้าว่าเรื่องว่าเขื่อว่าคือขามคือนะ
<laughs> หลังไงก็ปูติปู
โอ้ท่านได้ช่วยเจ้าก็เอาว่าท่านถ้าไปพอคือเอานี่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 บอกไว้คู่เอาหลังนี่หลังนี่หลังนี่
สมบัติหลายจ้ะปู่
เออพอมาหลังไงเออหลังไงก็ตามพอเขียวหลังนี่อืม ของมือของดีขอร้ายขอเขียวไว้เนื้อผู้นี้ว่าจะคือแหละเยี่ยม
<laughs> ครับ
เออพ่อเขียวรังนี่รังนี่รังนี่ว่าฉัน บอกไม่คู่รำได้ว่าไม่คู่ว่ากูสิเอาบ่มันคือรังไงคือว่ายืมถือว่าผ้าลงว่า บ่ลงดอกเยี่ยม
ครับ
เออเขาได้รู้อืมรักบอกไงเออหรืออะไรเยี่ยมหายพ้นค่าพ้นอยากได้
สาธุสาธุครับปู
ในเมื่อแม่คู่ได้รับปากรับคำเนาะ
ครับ
แม่คู่ได้ไปเบ้าต่อหน้าศาลปู่ลือบอกว่า พ่อ ตายแค่แน่นอนคันอีพอบ่ใหายบ่เบิกให้เบิกครับคือเงินทองให้ตัวใด ว่าซั่น ปู่ลือหูจักบ่บอกตัวใดอยู่
ตัวใดครับปู
บอกสิบเจ็ดอืมกับบอกหกสิบ
ครับ
อืมตอนสุดท้ายน่ะสิบเจ็ดสิบเจ็ดพ่อกระต่อยไปอย่าลืมหกสิบหกสิบเด้อบอกมาคู่
ครับ
อืม บอกคักบ่ยืมบอกคัก
บอก
ครับ
บอกครับครับปู
ว่าสิว่า ใช่คักปานนี้บ่หึ ว่าสิมา
คือเก่า คือเก่าล่ะปู
แต่ว่าก็บ่แน่เด้อ
ครับครับ
ยืม เพราะว่าวันที่สามคือเพิ่งขึ้นบ้านใหม่เนาะ
ครับ
ขึ้นบ้านใหม่ปู่ฤาจังได้ก็ให้เพราะว่าจังได้ก็ให้เชื่อแน่นอน
ครับ
อืม ปู่ตาว่าให้ตีหัวฟังหางเสียงก่อนยืม อืมต้องฟังหางเสียงก่อนนะ
ครับ
อืม คันบ่ฟังหางเสียงหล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 ดไปใจเจ้าของบ่ได้นะ
ครับปู
ปู่ชื่อพวกเขาสิด่าพ่อ ปู่ชื่อพวกเขาเจ้าจะเว้าดูหลาย อืม บ่เว้าดูจังไดเขาอยากฟังเสียง
แม่นครับปู
เออลูกรักก็อยากฟังเสียงกับหูจักดูเว่าเนี่ยมันเป็นเนื้อหาสาระบ่ใช่ระว่าให้พ่อนะยืม
ครับ
เจ้าจะไปเรียนไปหัวกับเด็กๆเด็กๆเขาคือว่าเจ้าเป็นบ้าหรือบ่ใช่
<laughs>
เขาคือว่าร่างเป็นบ้าได้บ่ใช่ว่าอืม เออผู้ใดว่าไม่คู่เป็นบ้าก็ได้ก็คือว่าห้องบ่ายก็ดีเนาะ แค่กระโน้มโค้งขึ้นเต้นกระโน้มโค้งขึ้นก็คือเรื่อง
ครับปู
เออออกจอฟองเลย บูจักว่าพ่อเอ็มเปียน้ำเรื่องอืม วันชกมวยอืมชกมวยหรือลืมคาเก่งพอจำได้ว่าลืม
<laughs> จำได้ครับ
จำกันได้หรือไม่
จำได้
จำได้ครับ
วู้ คือท่าให้พวกนี้บ่รู้ว่าใครเป็นใครเนาะ
<laughs>
ภาษาไม่คู่ฟอนกูจะเมื่อยขึ้นนั่น
<laughs>
เรื่อเสีย อืม ก็คือมือออกได้
<laughs>
สู้
เมื่อคู่
สู้ท่าเต้นปู่บ่ได้ดอก
สู้ปู่ไม่ได้
อู้
ครับปู่
<laughs>
กับปื้กับเป้าก็นั่นเด้ออืมเมื่อคู่เต็มบ่ฮะสู่พ่อบ่ได้อืม
ครับ สู้ปู่บ่ได้
พังผ่ายพังผ่ายด้วยอืมแต่ว่ามือนี่เป็นวันที่เก้าสามมันบ่ลืม
ครับปู่
วันที่ยี่สิบสามมิยอสองห้าหกแปดใกล้จวนโตมอไก่จะให้กูได้เพราะวันที่ยี่สิบสี่กับแมนวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบแปดสามสิบก็ใช่เนาะ
ครับปู่
เออชื่อนี่พ่อกับมาพิจารณาใช้รูปใช้รูปมาเบิ้งอืมผู้ใดก็คือถวายมาอืม
คุณนภาพรครับ
รูปปู่ตา อืมรูปปู่ตาฉายาเก้าเก้าเกิดปุณเรื่องลงยันพร้อมเรื่อง
ครับปู่ ครับ
นี่แหละพ่อว่ามารับเอาน้ำตีน้ำมือพ่อนี่ลงยันพร้อมเรื่อง
ครับ
อืมคนรอเนาะ
คนหล่อครับ
ปิดบังได้ละเรื่องถึงมาเห็นมดโตมดโตมันปิดไปบ่ได้ดอกอืม
<laughs>
ถ้าเห็นมดโตแต่ไม่คู่ป่วยทันทีเลยอืม
<laughs> หล่อหลายติปู่
อืมรอคือแตกคือแตกเนาะอืม
<laughs>
<laughs>
ผู้ใดเห็นเก่าว้าวคุณเรื่องเพื่อคืออาปากกว้างก็ถึงโต
สะออนหลายเนาะปู่เนาะ
เอาเท่านี้แหละอืม
<laughs> ครับ
บูชาเด้อบ่
<chuckles>
บูชาคนละจักบาทสิบเก้าบาทบ่มันบ่ได้สิบเก้าน่ะพายฟ้าเฮ็ดเยี่ยม
สิบเก้าบ่ได้แม่นบ่ปู่
บ่บ่บ่ใช้อันบ่ทันบูชามาเบิ่งดูนี่บ่
ครับปู่
เออสิแกะกองเร็วๆนี่ล่ะอืมเออมือดูกูเว้นพร้อมกันกูเว้นกับมือตัว
ครับ
ครับปู่
อืม มันงำปูตาหมดเท่ากูเว้นก็ได้
<chuckles>
<laughs>
อันนี้มืออันละครึ่งมายืม
ครับ
ว่าแสดงว่าผู้บูชาไปไว้ดีเกินเดี๋ยวเรื่องชาวกูเว้นเดี๋ยวเรื่องปูตา
อยู่อยู่ข้างข้างปู่กุเวรเด้อปู่
หืมข้างๆน่ะบอก
ครับข้างข้างหนึ่ง
ครับ
เพราะเป็นลางๆนะปู่
อืมเขาเป็นร่างๆอยู่นี่เนี่ยเห็นหัวจุกจุกอยู่นี่
ครับ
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 อืมของเพิ่นของเพิ่นแล้วป่าของเพิ่นอืม
<laughs>
<laughs>
อืมเห็นเงาเงาเห็นเงาเงา
ครับปู่
อืมนั่นจะเท่ากูเว้นของเธอ
สาธุ สาธุครับ
มันมันเท่าหยังดอกอืมมันเท่ากำกาดำดอก
<chuckles>
อืมเท่ากูเว้นเออปางเพิ่นเป็นเชื่อเพิ่น
อืม
มันปางเป็นมนุษย์นะ
ครับ
อืมนี่ปางมนุษย์นั่งพ่อวอรุ่นเอ็ดเป็ดรุ่นก็จะขี้เดียดรุ่นพระสังกระจาย
<chuckles> อืม
<laughs> พระสังกัจจาย
อยู่ในมือ ความขี้ได้อยู่ในมือโถกเงินโถกข้ามมาอยู่ในมืออืม
สาธุสาธุครับปู่
เออผู้น้อยผู้ใหญ่อืมว่าดืนบ้านดืนเมืองเขาอีดีล่ะอืมลืมบ้านเมืองเขาบ่ใหญ่กว่านี้เด้
ครับปู่ ครับ
โถกมาหน่อยบ่ได้ลูกหลานหลาย
ครับบ่พอลูกหลานดอกปู่
อืม อืมอันนี้คือเอามาทุกปุ๊กคุยหายไปเด้อเด้อลืมโอมาทุกปุ๊กคุยกัน
ครับปู่
เสียงงานก็มันมันใช่ละปากกา
แกะออกก่อนนะจ๊ะปู่
อืม หืมบ่แก้อันนี้บ่แก้อืม
โอเค
เออคือนั่นอืม ปู่เว้ายากเนาะบ่เว้ายากหรือเว้าง่ายหรือเรื่อง
ครับ
มันจะเขียนสวยอืมนี่เห็นไหมนี่สัญลักษณ์ปู่ตานะ
ครับปู่
จำไว้ให้ดีนะยืมนะอืมงานอืมนี่คืองานเรื่อง
ครับ ครับปู่
นี่งานเห็นงานบอก
เห็นอยู่ครับ
งานอืม
จ้าปู่
งานว่ามันกันลูกปืนเด้ออืมอืมกันความชั่วร้ายอืม
สาธุ สาธุครับ
เฮ็ดจังไดเนาะบอกเสียเออคือเรื่องแบบเนาะ
<laughs>
อืมกูเองบ่บ่คือกูพอ
เอกเลย
อืมอันนี้ชาวกูเวนพร้อมปู่ตาชายาเก้าเขาคืออืมจงคอยดลบันดาลให้ลูกให้ร่างมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้บูชาไป ให้มือโขกให้ได้รับเงินรับทองขอให้เงินได้น้องขอให้ทองไหลเข้ามาอืมผู้หนังกันยืม
ครับปู่
บอกเสียเออมันให้บ่เป็นดอกนั่น
บ่เป็นดอกปู่
เฮ็ดจะได้ก็เฮ็ดบ่เป็น
<laughs>
โอ้มาลุกกุยมาลุกกุยเพียงน่ะเพียงรู้เรื่องเอาไป
เพียงอยู่ติปู่
เพียงเพียงบอกเสียเออมามาบูชาก่อนมุกมา
ขากันเจ๊เอก
คือเขียนบอกเสียเออก็น่ามาสิบูชาเด้ออืมบอกเสียเออเอ้
เจ๊เอกบูชา
เอาจารย์มาเนี่ย
ย แต่มันหมายก็บอกเสียเออเด้ออืมใช้ข้อมือลอยอ่านออกบ่เนาะบอกเสียเออเอ้ยมันเห็นบ่ล่ะบอกเสียเออ
เฮ็ดหยังครับปู่
คันน้อยมันบ่เห็นในปู่เสียเอง
มันบ่เห็นเลย
อืมมันตาบอด
เจาะดูเจาะดูเจาะดู
จ้าปู่
ว่า
จอ
เจาะดูนี่อืม
จอจอจอ
เจาะเอาเจาะออกเจาะออกอืมมันบ่ขังบ่เสือว่าสิเฮ็ดโชว์ซื่อๆได้บัดซื่อเลยเบิ่งไปเบิ่งมาบ่เสือเออมันคือสิอยากได้มั้ย
อืม
แต่มันบ่อยากลงทุนแต่
เยาวเยาวรักษ์ขอบแก้วบูชา
โอ้อันนี้อีนางเยาวรัตน์ขอบแก้วอืมอ้าวเยาวรัตน์ขอบแก้วเนาะอืมอ้าวอันนี้นะเริ่ม
ปู่เส้นนะ
มันบูชาไปบ่ได้เอาไปเที่ยวผู้หญิงดอกเริ่ม
ครับปู่
เอาไปเฮ็ดไปสร้างหูจักบ่
ครับ
อืมผู้ถวายมากก็ได้บุญได้กุศลได้ปัจจุปัจจัยไปเฮ็ดไปสร้างอืมแล้วก็คือบูชาอันเถอะอืมเก้าบาทสิบบาทก็บูชาไปโลดอืมอืมแล้วก็คือเฮ็ดหันเถอะอย่าเฮ็ดจังไหนก็เฮ็ดโลดอืมบูชาเก้าสิบบาทแต่ว่าเฮ็ดบุญห้าหมื่นบาท ลืม
ครับ
อันนี้ของอีนั่งเยาวรัตน์กอกแก้วบ่
เจ้าค่ะ
อืมก็คือว่าพ่อเขียนบ่งามเลยแหละอืมเอาเขียนก่อนเรื่องงานก่อนอืมเอ้าเฮ็ดจังไดเนาะบ่เสือเอกเนาะเฮ็ดจังคือเสือเอกเฮ็ดบ่เป็นว่าบัดนี้เฮ็ดจังไดเนาะบ่เสือเอกเนาะอืม อืม เอางานเด็กแค่นี้ละ อ้าวให้ลูกๆร้านๆคือเอาไปบูชาอืมคือคักคือช่วยเนรมิตให้ลูกร้านมือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆเอ้า ก็เป็นงั้นหรอกอืม
จ้ะปู่
ใจบอกเสียเออบ่อืมเสียใจด้วยแล้วบอกเสียเออด้วยบ่ อืมคือบ่คือเก่าหรอกอืม อืม เสียเอกไปบูชาไปขอให้ปลดเปลื้องหนี้สินขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมายนะบอกเสียเอกนะ
อืม
อืม เออมันจะมือโชคอยู่หรอกอืม อืมคือเป็นคือเก่าบ่อืม คือเบิ่งออกบ่ได้บอกเสียเอก
มันมันปึกปึกปู
มันปึ๊กปือมันปึ๊กปือเนาะบอกเสียเอกอืมนะ เขียนอืมอันนี้คือปู่ตานะสัญลักษณ์ปู่ตานะนี่นะอันนี้เท้าปู่เวงเนาะอืมเขียนเขียนเป็นรู้เรื่องพอกระดาษเท้าปู่เวง เอาบอกคือโอ้งามกูมูบอกคืออืม
สาธุสาธุครับปู
ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยทุกวันโอ้เจ้าคู่มือมันคือรวยมันคือรวยแล้วไปหาเอาคู่มือเจ้าบอกคือ
<laughs> ทุกวัน
เอาแค่นั้นพออืม อาบูชามาใช้กันบอกคืออืม ขอให้บักคืออือเนาะอืมมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้อายุวันนี้ถูกขับพระหึงหึงแล้วก็รวย
สาธุ
อืม
ครับสาธุสาธุแคปรูป
คือ
ครับปู
นะครับ
ขอเขียนบนหายบ่มือ
แคปไว้นะครับ
โชคกับบ่มือ คือจะได้ถึงมือโชค
ของเสเอกครับ
ผู้จากเขียนหายแล้วมันก็คือได้โชคเข้าใจนะ
ครับปู
อืมอ่ะ อันนี้ นางนภาพรโพขำเนาะอืมเขียนถือเนาะ
ครับ
ขอถวายรูปพร้อมกรอบอืมองค์ปู่ตาสิบรูปองค์ปู่ตาเท้ากุเวงสิบรูปโอเคได้เลย นางนภาพร ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆเจริญเจริญกิจการงานขอให้เจริญ อยากซื้อรถถวายพอให้จังได้ถือถวายว่าแค่หมวดถึงว่าเพราะงานนี่แหละเสร็จเอ๋
ครับ
ก็บอกเขาไปจองไว้ฉันกูว่าเบอร์เก้าเกตน่ะนะ
ครับ
อืม เบอร์เก้าเกตเก้าเกตแล้วก็เก้าเกตนะลูกนะอืมพิจารณาเด้อลูกเด้อนั่งนภาพรหามือโขกมือดาบมือโขกมือไม้อืม
ครับ สาธุครับ
คิดเบิ่งเอง
คือคือแล้วก็รวย อันนี้เขตบักเอ๋ก็อยากได้ลายเซ็นปู่ตาเนาะ
ครับ ครับ
เอาขอให้เขตบักเอ๋มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพระหึงหึงแล้วก็รวยนะอืมใช่
ลูกนำแหน่พ่อ
อืมน้ำกันบ่นี่
จ้า นำกันพ่อ
อืมน้ำกันเนาะอืม แสดงว่าผัวกับเมียเขาน้ำกัน คันบ่น้ำกันแสดงว่าบ่แม่นอืม
น้ำกัน
เขตบักเอ๋ก็อยากขอโชคขอลาภขอโชคขอหมายถึงพ่อทำยังไงดีพ่อจะได้โชคได้ลาภอืม อืม เอาก็คือกันดอกให้เรียกกับใครคนละอย่างดอกอืม ขันใหายคือกันว่าน่ะเริ่ม
ครับ
จบจะมือเกลี้ยงอืม
ครับ
โอ้อยากจะอีพอละเก่งก็คุยรังอ้าวพอได้คุยรังอืมเบาความจริงก็มาหาเบาว่าถึงอืมคือบอกเออ
สาธุสาธุปู
ครับ
ราคานี่มันเก่าสิบบาทหรือค่ะบอกเออ
เก้าสิบบาทนะครับ
อืม อืมนี่เด้ออืมเอาโอ้เขียนงามเว้ยก็ถึงจะบอกเออ
สาธุปู่
สวยมากเลยเขียนเจ๋เอ้ยอืม